กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี และดอกไม้นานาชนิด มีจิ้งจอกน้อยแสนน่ารักตัวหนึ่ง ชื่อว่าฟิน ฟินเป็นจิ้งจอกที่ชอบวิ่งเล่น กระโดดโลดเต้น และอยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกเรื่อง แต่บางครั้งเวลาที่ฟินทำอะไรแล้วไม่เป็นอย่างที่คิด หรือมีอะไรที่ดูยากเกินไป ฟินก็จะรู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาทันที วันหนึ่ง ฟินเห็นกระรอกน้อยชื่อปุ๋ยฝ้ายกำลังปีนต้นไม้สูงเพื่อเก็บลูกโอก ฟินอยากลองปีนตามบ้าง แต่พอเห็นต้นไม้ที่สูงลิ่ว เท้าของฟินก็เริ่มเย็นนิดๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นมา ฟินลองปีนขึ้นไปได้ไม่กี่ก้าว ก็รู้สึกว่าขาไม่มีแรง เกาะไม่อยู่ เลยตกลงมาอย่างนิ่มนวลบนกองใบไม้แห้ง โอ้ย ทำไมฉันปีนไม่ได้แบบปุยฝ้ายนะ ฟินร้องเสียงหงุดหงิดผูกหางดุกดิกไปมา ฉันคงปีนไม่เก่งแน่เลย ฟินเริ่มรู้สึกท้อแท้ นั่งก้มหน้ามองพื้น ทันใดนั้นเสียงอบอุ่นของคุณนายฮูก นกฮูกผู้รอบรู้ก็ดังขึ้นมาจากบนกิ่งไม้ ฟินน้อยเป็นอะไรไปจ๊ะ ฟินเงยหน้ามอง คุณนายฮูกคะ ฟินอยากปีนต้นไม้เหมือนปุยฝ้าย แต่ฟินทำไม่ได้เลยค่ะ รู้สึกโกรธตัวเองจัง คุณนายฮูกยิ้มอย่างอ่อนโยน บางทีสิ่งที่เราอยากทำก็อาจจะดูยากในตอนแรกนะจ๊ะ ฟินลองคิดดูสิ ตอนที่ฟินหัดวิ่งครั้งแรกก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันใช่ไหม ฟินพยักหน้า จริงด้วยค่ะ ตอนนั้นล้มจนเจ็บเข่าเลย แต่ฟินก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ลุกขึ้นมาวิ่งใหม่ จนตอนนี้วิ่งเร็วได้แล้วไง คุณนายฮูกกล่าวต่อ การปีนต้นไม้ก็เหมือนกันนะจ๊ะ ลองเริ่มต้นจากกิ่งเตี้ยๆก่อน ค่อยๆใช้ขาหน้ายึดเกาะ แล้วใช้ขาหลังช่วยดันขึ้นไป ทีละน้อย ทีละน้อย ถ้าล้มอีกก็แค่ลองใหม่ ไม่ต้องโกรธตัวเองนะจ๊ะ เพราะทุกครั้งที่ฟินลอง ฟินก็เก่งขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้ว ฟินมองไปที่ต้นไม้ พลางคิดตามที่คุณนายฮูกบอก ลองอีกครั้ง ทีละน้อย ฟินพึมพำกับตัวเอง ฟินตัดสินใจลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เดินเข้าหาต้นไม้ แล้วค่อยๆวางอุ้งเท้าบนกิ่งที่อยู่ไม่สูงนัก ค่อยๆขยับตัวขึ้นไปอย่างช้าๆ ถึงแม้จะรู้สึกใจหวิวๆเล็กน้อย แต่ฟินก็พยายามไม่คิดถึงตอนที่ล้ม ฟินบอกตัวเองในใจว่า ฉันทำได้ ฉันกำลังพยายาม ฟินปีนได้สูงขึ้นไปอีกนิดหน่อย ครั้งนี้ฟินไม่ตกลงมา แต่ก็ยังไม่ถึงยอดต้นไม้ ฟินค่อยๆโรยตัวลงมา ยิ้มกว้าง ฟินทำได้ค่ะคุณนายฮูก ฟินปีนขึ้นไปได้สูงกว่าเดิมอีก ฟินดีใจกระโดดตัวลอย คุณนายฮูกยิ้มเอ็นดู เห็นไหมจ๊ะฟินน้อย ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวอะไรเลย แต่คือการที่เรายอมลองทำแม้จะยังรู้สึกกลัวนิดๆก็ตาม และทุกครั้งที่ฟินพยายาม ฟินก็จะเติบโตและเก่งขึ้นเสมอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟินก็ไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ อีกต่อไป แม้จะเจอเรื่องยากก็จะบอกตัวเองว่า ลองอีกครั้งนะฟินน้อย ฉันทำได้ และค่อยๆฝึกฝนจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ